ทำวีซ่ามาเรียนภาษา เพราะฝรั่งไม่ยอมแต่งงาน ทุกคนมาฟังเรื่องนี้นะคะ น้องๆที่ยังอยู่ประเทศไทย เจอฝรั่งที่เป็นแบบนี้ คิดดูให้ดีก่อนที่หนูจะทำวีซ่ามาเรียน เพื่อจะมาอยู่กับฝรั่งไม่ใช่คนที่ทำวีซ่ามาเรียนเพื่อมาเรียนจริงๆนะคะ คือน้องเขาทำวีซ่ามาเรียนภาษาที่ต่างประเทศ เพราะว่าต้องการใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่ง โดยที่ฝรั่งไม่อยากแต่งงาน ฝรั่งบอกว่าเดี๋ยวฉันจะ support เธอเอง ฉันจะออกค่าใช้จ่ายในการเดินเรื่องอะไรทุกอย่าง ตอนนี้ฝรั่งคนนี้เขาก็ออกค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่าง คือเขาไม่อยากแต่งงาน เรื่องของเรื่องคือเขาไม่อยากแต่งงาน เขาอยากให้ถ้าทำวีซ่าเยี่ยมเยียนก็จะมาได้แค่3เดือนเนาะ คราวนี้เขาก็เลยให้ทำวีซ่าเรียนภาษา ก็พอทำวีซ่าเรียนภาษาเสร็จ ก็ต้องกลับประเทศไทย แล้วก็อาจจะทำหรือว่าอาจจะทำเรื่องเรียนวิชาชีพต่อไปหรืออะไรนี่ก็แล้วแต่ฝรั่งบอกว่ามันมีหนทางที่จะอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องแต่งงาน เพราะฝรั่งบอกว่าฉันไม่อยากแต่งงานและฉันก็ไม่มีโครงการที่จะแต่งงานกับใครทั้งสิ้น แต่ถามว่าฉันรักเธอไหมฉันรักเธอ ฉันจะออกค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่ามาเรียนให้กับเธอ เมื่อทำวีซ่ามาเรียนทุกอย่างผ่านหมด น้องก็มาอยู่ต่างประเทศค่ะทุกคน มาเรียนภาษา คือมาใช้ชีวิตเป็นนักศึกษาที่นี่ คือมาเรียนมาอะไร ก็คิดว่าโอ๊ย คือคนไทยอ่ะบางคนไม่เข้าใจคำว่ามาเรียนภาษา คือแค่มาเรียนภาษาเดี๋ยวอุ๊ยต่อไปก็จะอาจจะทำวีซ่าอันอื่นอยู่ต่อได้ ใช่ค่ะ แต่มันจะต้องมีเงินการันตีอะไรตรงนี้ แล้วในความสัมพันธ์ถ้าหนูทำวีซ่ามาเรียนจริงๆ เพื่ออนาคตมาเลย อันนี้ส่งเสริมมาเลย แต่ถ้าเกิดทำวีซ่ามาเรียน เพื่อมาอยู่กับฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งไม่อยากแต่งงาน มาฟังเรื่องน้องเขา วีซ่าเสร็จเรียบร้อย น้องเขามาอยู่ต่างประเทศเรียบร้อย มาเรียนภาษาเรียบร้อย อยู่ได้ครึ่งปี คือวีซ่าเรียนภาษาเนี่ยน้องเขาจะได้มาปีหนึ่ง อยู่ได้ครึ่งปี ฝรั่งเปลี่ยนไป จากที่เคยรักใคร่ปองดองให้นู่นให้นี่ support ทุกอย่าง ไม่ว่าการเดินเรื่องไปมาเรียนเรื่องอะไรเขาจะออกทุกอย่างให้เลย คราวนี้พอถึงเวลาที่เลิกกัน คือใช้คำว่าเลิกกันเลย เพราะว่าฝรั่งจากที่ว่าเคยไปมาหาสู่อันนู้นอันนี้ก็คือไม่ละ ไม่ละ ค่อยๆห่างไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย ในสุดท้ายก็เลยคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฝรั่งบอกว่าฉันบอกเธอแล้วไง ฉันไม่อยากแต่งงาน ฉันไม่ได้อยากมีชีวิตคู่ ฉันให้เธอทำวีซ่ามาเรียนภาษา เพราะจะได้อยู่ได้1ปี เพราะเธอบอกว่าเธออยากอยู่กับฉันนานๆ คราวนี้เธอได้อยู่กับฉันนานๆ ฉันก็รู้นิสัยเธอ เธอก็รู้นิสัยฉัน ฉันก็ยังยืนยันคำเดิม ฉันไม่ได้อยากแต่งงาน และไม่อยากมีคู่ จากที่เคย support ดีอะไรดูแลดีแล้วบอกตอนแรกเลยน้องก็บอกว่าที่ยอมทำวีซ่ามาเรียนเลือกทางนี้ เพราะว่าฝรั่งบอกว่า เธอสามารถทำวีซ่ามาเรียนได้ เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ ใช้ชีวิตอยู่เป็น เหมือนประชาชนในประเทศนั้นเลย คือมาเรียนภาษามาอะไร ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งงานกัน ต่อไปอนาคตเธอก็จะมีงานมีการทำที่นี่ เธอก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เพราะว่าเธอจะมีสัญญาการทำงาน แล้วก็ได้วีซ่าจากการทำงานอันนั้น ซึ่งน้องเขาอะคิดอยู่ว่า คือแฟนก็คงจะช่วยเหลือทั้งหมดนั่นแหละ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นอย่าง ที่เขาบอก เพราะว่าการเรียนภาษา หนูเรียนภาษาจบ 1 ปี ถ้าหนูจะเรียนต่อสายวิชาชีพ หนูก็ต้องไปยื่นเรื่องวีซ่าใหม่ คราวเนี้ยเรื่องวีซ่าใหม่ หนูอย่าลืมคำว่าวีซ่ามาเรียนภาษาต้องมีเงินค่ะ ต้องมีเงิน ที่การันตีตัวเอง แต่ในเมื่อเขาบอกว่า เขาขอจบแค่นี้ คือมาได้ 6 เดือน เขาขอจบแค่นี้ คือเขาไม่ support ต่อแล้ว ก็คือถ้าเกิดว่าเธออยาก support ต่อ เธออยากจะเรียนต่อ เธอก็หาเงินเอาเอง คราวนี้ความเดือดร้อนจึงเกิด เพราะว่าตัวเองไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีเงินมีอะไรมากมายที่จะ support ตัวเอง ที่จะเอาเงินไปใส่ใน account ตัวเองเพื่อจะเรียนภาษาต่อ ไอ้1ปีอะได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเอาเงินใส่ใน account ให้เราแล้ว แต่ต่อจากนั้นน่ะเราไม่มี แล้วในขณะที่ว่าเราเรียนตอนเนี้ยเราไม่มีค่ากิน ค่าใช้จ่าย แต่ว่าในใบเรียนภาษาเนี่ย ที่วีซ่าเรียนภาษาเนี่ยมันก็จะมี โอกาสที่จะทำงานได้20 ชั่วโมง ต่อเดือน ต่อเอ๊ยไม่ใช่ต่อเดือน20 ชั่วโมง อาทิตย์ละ20 ชั่วโมงประมาณนี้ ก็คือมีสิทธิ์ที่จะทำงานได้ ก็น้องเขาก็เลยแบบว่าไปปรึกษาคนไทย คนไทยก็เลยช่วย ให้น้องทำงานด้วย ตอนนี้การที่ทำงานด้วยน้องก็คือ support ตัวเอง แต่การที่จะต่อวีซาเพื่อจะเรียนต่อเนี่ยมันไม่มี คราวนี้น้องเขาเรียนไปถึง ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะครบวีซา1ปีแล้ว ก็คือต่อไม่ไหว ก็คือจะต้องกลับประเทศไทย แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าในขณะที่เราอะ ยังเรียนภาษาอยู่ที่นี่ อยู่ในดงฝรั่งอะ ก็หาใหม่ก็ได้ แล้วก็หาคนการันตีวีซาเราต่อ นี่น้องเขาคิดแบบนี้ ก็ในขณะนี้น้องก็เข้าแอปหาคู่ทุกคน ไปกับคนนู้นทีคนนี้ทีคนนั่นทีด้วยความภาษาที่รู้มั่งไม่รู้มั่งอะนะ คืออยากได้คนการันตีต่อ อยากจะอยู่ต่อในประเทศนั้น แต่มันทำไม่ได้ไงทุกคน เพราะว่าฝรั่งที่อยู่ในประเทศนั้นน่ะ จริงฝรั่งจริงๆที่ว่าจะหาผู้หญิง แต่งงานหรือว่าอยากจะ support ต่อมันก็ไม่ได้หาง่าย มันก็ไม่ได้หาง่าย คราวนี้ถึงเวลาที่น้องเขาวีซาจะหมด ก็คงจะต้องกลับประเทศไทย น้องเขาก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องของเขาว่า พี่มันมีแบบนี้ด้วยที่ว่า บอกว่าให้มาเรียนภาษานะแล้วจะได้อยู่ด้วยกันแล้วต่อไปก็ทำอย่างนั้นทำงี้ คือเราเชื่อฟังเขาทุกอย่าง เราไว้ใจเขา จึงเชื่อว่าทำตามเขาแล้วเราก็จะอยู่กับเขาได้ตลอดไป โดยไม่จำเป็นต้องแต่งงาน คราวเนี้ยพอถึงเวลาที่เขาเปลี่ยนใจอะ มันไม่มีอะไรที่ว่าผูกใจกันเลยแม้แต่นิดเดียว เขาไม่ได้คิดถึงว่าเราอุตส่าห์ทำวีซ่ามาเรียนที่นี่มาอยู่เพื่อเขาอยู่ๆเขาจากไป โดยที่ไม่ได้คิดจะช่วยเหลืออะไรต่อ ทิ้งเลยคือฝรั่งขาดแล้วคือขาดเลย แล้วการหาใหม่ในต่างประเทศ เข้าถึงจะเข้าแอปหาคู่มีผู้ชายคนนั้นไปกับผู้ชายคนนั้นทีคนนี้ที สำหรับฝรั่งเรื่องการที่ว่าไปอยู่ด้วยกัน ไปนอนด้วยกัน มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าถามว่าเราต้องการคนที่จะมาดูแลเรา support วีซ่าเราต่อ มันก็หายาก ซึ่งน้องเขาก็บอกว่า หนูบอกจุดประสงค์ทุกๆคนที่หนูคุย หนูบอกว่าเออหนูอยากอยู่ต่อนะ อยากจะมีคน support วีซ่าหนู หรือว่าแต่งงานกับหนูอะไรเงี้ย ซึ่งผ่านผู้ชายมาหลายคน มันก็ไม่มีใครที่จะแต่งงานกับหนูสักคน หนูใกล้จะกลับประเทศไทย เลยอยากมาเล่าให้ น้องๆรุ่นหลังฟังว่า ชีวิตที่เขาให้ทำวีซ่ามาเรียนเพื่อมาอยู่กับเขา เป็นแบบนี้ก็มี แต่ถ้าใครทำมาแล้วได้ประสบผลสำเร็จได้อยู่กับฝรั่งคนนั้นต่อแล้วอนาคตไปไกลกว่านี้ หนูก็ดีใจด้วย แต่หนูอาจจะเป็นคนที่โชคร้ายที่ ไปไม่รอด วีซ่า1ปีก็อยู่ได้แค่1ปี เพราะต่อจากนั้นหนูก็ไม่มีเงินที่จะ ดูแลตัวเอง และสามารถอยู่ต่อได้ ตอนนี้หนูกำลังจะต้องกลับไปประเทศไทย เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ ต่อไปนี้ถ้าหนูรู้จักกับฝรั่ง ถ้าเขาไม่แต่งงานกับหนู หนูจะไม่มากับเขา โดยทำวีซ่ามาเรียนเหมือนแบบนี้อีก เพราะว่าเขา ไม่ให้ความแน่นอนอะไรในชีวิตหนูเลย ไม่มีอะไรการันตีชีวิตหนูเลย สรุปแล้วเวลาเขาทิ้ง ทั้งๆที่หนูอยู่ต่างประเทศ เขาไม่ได้สนว่าหนูจะอยู่ยังไง หนูจะใช้ชีวิตยังไง หนูจะอยู่ได้ไหม เลิกก็คือเลิก เขาเลิกจริงๆ ก็หนูอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของหนู ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังแค่นี้ ก็ถ้าเกิดว่า ประสบการณ์ของหนู เป็นอุทาหรณ์กับใครได้หนูก็จะดีใจ แต่สำหรับตัวหนูเอง หนูได้รับประสบการณ์ที่แย่มากๆ และผิดพลาดมากๆในชีวิตหนู เอาทุกคนเรื่องนี้นะ อย่าไปซ้ำเติมเขา คือเขาพลาดมาแล้ว แต่นี้ ด้วยความท้ออกท้อใจเนี่ย เราต้องขอบคุณเขาที่เขาเอามาเล่าให้เราฟัง เพราะว่าพี่เคยได้ยินหลาย ๆ คนที่ว่าแฟนไม่ยอมแต่งงาน แต่แฟนให้ทำเรื่องมาเรียนภาษาแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วก็เลิกกันแบบนี้มีหลายคน ฉะนั้นน้องคนนี้เขาอุตส่าห์เอาเรื่องเขามาเล่า เราต้องขอบคุณเขา ก็เป็นอุทาหรณ์ดีๆ คอมเมนต์กันดีๆ ให้กำลังใจกันดีๆ ไปเริ่มต้นใหม่นะคะลูก แล้วหนูหาใหม่ เอาคราวนี้ฝรั่งถ้าไม่แต่งงานหนูอย่ามา เชื่อพี่อย่ามา ต่อให้หนูบอกว่าโอ๊ยไปอยู่ประเทศนั้นถ้าเกิดมันเลิกเราก็หาใหม่ อยู่มาอยู่จริงๆแล้วมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น คนที่จะการันตีเราจะแต่งงานเราอะ มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น ก็ ขอบคุณสำหรับเรื่องที่ส่งมานะคะ แล้วก็ ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาฟัง แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ